ขอตอบคำถามก่อนแล้วกันนะคะ แม่ครูคะหนูหาตัวว่างหรือธาตุรู้ได้ฟังคำชี้แนะจากแม่ครู ได้วกกลับเข้าไปดูใจ ช่วงกลางกลางลำตัวพบความว่างแบบทื่อๆพบความว่างแบบทื่อๆไม่ใช่ซื่อๆนะทื่อๆสักพักมาคิด แล้ววกกลับไปดูใจอีกพบอาการว่างเฉยๆแต่อยู่ได้ไม่นานค่ะถูกต้องค่ะ อย่าหาที่ตั้งนะแม้กระทั่งตรงกลางลำตัวอย่าไปหาที่ตั้งให้มันเลย รีบรีบเลยค่ะนะอย่าไปพยายามมันอยู่ข้างในนั่นแหละแต่มันไม่มีที่ตั้ง คุณจะบอกว่าอยู่กลางลำตัวเอาไว้ก่อนก็ได้แต่มันครูบอกเลยว่ามันไม่มีที่ตั้ง สภาวะนิพพานเนี่ยพระเจ้าบอกไว้แล้วไม่มีที่ตั้งไม่มีอารมณ์ นะถ้าคุณไปหาที่ตั้งว่ามันอยู่กลางลำตัวหรืออยู่สัดส่วนไหนส่วนเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่ามันมีอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ามันมีครอบโลกครอบกับจักรวาลแล้วมันอยู่กับเราความว่างเนี่ยมันอยู่กับเราทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปหาที่ตั้งเดี๋ยวมันจะมีตัวตนขึ้นมาแต่สิ่งที่คุณพูดทั้งหมดเนี่ย อธิบายสภาวะมาเนี่ยถูกหมดเลยถูกต้องเลยค่ะครั้งแรกก็เห็นหรือมันทื่อๆมันเหมือนกับว่า มันยังเห็นแล้วมันยังแข็งๆอยู่ ครูเข้าใจความรู้สึกนะมันยังไม่อ่อนโยนเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะคุณตั้งใจเข้าไปดูมันก็เลยดูมันยังไม่ซอฟต์มันยังเนี่ยแต่พอครั้งที่สองคุณเข้าไปดูมันเฉยๆแล้วก็มันอยู่ไม่ได้นานถูกต้องที่ครูบอก แรกๆมันจะอยู่ไม่นานหรอกยังไม่มีกำลัง ยังไม่มีกำลังของสติสมาธิปัญญาญาณ ยังไม่คุ้นเคยนะเดี๋ยวคุณปฏิบัติไปปฏิบัติไปเดี๋ยวมันจะซอฟลงนะมันเป็นความว่างอะนะเดี๋ยวมันก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆสาธุสาธุค่ะกำลังทุกข์ค่ะฟังแล้วรู้สึกดีจัง สาธุค่ะคุณต้องขอบคุณความทุกข์ ความทุกข์นั่นแหละจะทำให้คุณลงมือปฏิบัติอย่างชนิดที่เรียกว่าอย่างเข้มงวดตัวเอง ลดทดลองปฏิบัติเลยค่ะกำลังทุกข์นี่แหละต้องขอบคุณความทุกข์ เพราะทุกข์นั่นจะเห็นธรรมไม่มีโคลนตมไม่มีดอกบัว no mud no lotus นะ <laughs> ไม่มีโคลนตมไม่มีดอกบัวถ้าไม่มีทุกข์นะดอกบัวคุณก็งามไม่ได้นะเพราะทุกข์นั่นแหละเพราะเห็นทุกข์เนี่ยจึงเห็นธรรมนะปฏิบัติไปเลยยิ่งคุณมาเจอทางนี้เนี่ยเป็นทางที่พ้นทุกข์เร็วที่สุดแล้วสำหรับครูนะ ถ้าจะไปหาทุกข์วิธีอื่นที่เร็วกว่านี้ก็ได้นะคะแต่สำหรับครูมีความรู้สึกว่าวิธีนี้มันสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปเผชิญกับทุกข์ได้โดยยังไม่ต้องให้จบเอากลับไปเผชิญกับทุกข์เลยเอาไปอยู่กับทุกข์เลยโดยทำยังไงอยู่กับทุกข์โดยที่เราไม่ทุกข์เนี่ยที่ครูสอนมาหรือกลับไปฟังคลิปต่างๆของครูมีนะคะนิพพานได้นะในเดี๋ยวนะนิพพานได้ในทุกขณะจิตหรือว่า ท่ามกลางความทุกข์ก็นิพพานได้มีคลิปหนึ่งของครูเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ช่วยหาให้หน่อยนะท่ามกลางความทุกข์ก็นิพพานได้เนี่ยนะสำหรับผู้ที่ทุกข์ทำให้มากเจริญให้มากตามแนวทางที่ครูสอนความคิดความวุ่นวายที่เราเจอในชีวิตประจำวันมันลดหายได้จริงครับโอ้สาธุเห็นไหมนี่มีผู้ส่งสภาวะมาเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆคนที่มาอยู่ที่นี่นี่นะส่วนใหญ่เรียกว่าตอนนี้ก็สบายละนะเป็นกำลังใจให้ผู้ฟังคนอื่นๆว่ามันช่วยทำให้เราเรียกว่าทุกข์น้อยลงได้จริงๆนะคะกราบขอบพระคุณแม่ครูอย่างสูงครับเป็นวาสนาของศิษย์ที่ได้เข้ามาอยู่ภาวะจิตว่างครับเมื่อได้ฟังธรรมจากแม่ครูยิ่งมั่นใจและได้กำลังใจสาธุเช่นเดียวกันนะคะ ส่งมาให้กำลังใจครูเยอะแยะเลยนะคะ ทำตามครูมีความรู้สึกว่าขันธ์ไม่มีผลอะไรกับจิตเดิมเลยครับมันแยกกันอย่างชัดเจนสาธุสาธุถูกต้องแล้วค่ะมันแยกกันเลยเห็นไหมเราเห็นเลยสภาวะเนี่ยสำคัญสภาวะแยกส่วนเนี่ย นะมันแยกตัวนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวมันสลายตัวเอง เดี๋ยวมันสลายด้วยตัวเราไม่มีหน้าที่พัฒนาจิตจับมันแยกก่อน จับมันแยกให้ได้ก่อนมันไปกลับไปติดกันก็แยกกลับติดกันก็แยกด้วยกันอะไรกลับมาดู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  ดูบ่อยๆบ่อยๆแล้วก็ในรูปแบบเนี่ยเราสามารถเห็นไหมทรงตัวอยู่กับนี้ได้ยาวไม่ใช่ดูแล้วหลุดดูแล้วหลุดถ้าอยู่ในเห็นไหมนี่คือข้อดีของในรูปแบบครูถึงบอกว่าให้ทำในรูปแบบเพื่อที่จะเอาฐานที่เราได้เนี่ยไปเป็นฐานของการดำรงอยู่ในชีวิตประจำวันเป็นอยู่ด้วยจิตว่างหรือทำงานทุกด้วยจิตว่างของท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ย ครูจะกลับไปเข้าใจงานของท่านลองกลับไปอ่านงานของท่านสิกลับไปฟังงานของท่านสินะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ยก็ต้องขอบคุณครูเจียงส่งเนี่ยนะคำสั้นๆของท่านอาจารย์พุทธทาสลองเปิดฟังนะที่ครูเจียงส่งให้ทุกวันเนี่ยตอนเช้าด้วยตอนค่ำด้วยนะฮะ ไปฟังแล้วเราจะเข้าใจทุกประโยคของท่านเลย เนี่ยเราจะเข้าใจพอเราเข้าถึงตัวจิตว่างเนี่ยเราจะกลับไปเข้าใจสิ่งที่ท่านอาจารย์พุทธทาสพูดเนี่ยแล้วเป็น TikTok สั้นๆสั้นๆสั้นๆแต่มันทำให้เราเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจใครที่อยู่ในกลุ่มนะอย่าฟัง คลิปที่ลงไปทุกคลิปนะครูพูดเลยนะคลิปที่ครูลงไปในทุกคลิปที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยอย่าไปเปิดข้ามมัน ฟังเพราะครูเลือกแล้ว ให้เราได้ฟัง นะฮะเลือกแล้วให้เราได้ฟังเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งอย่าข้าม สิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นที่เรียกว่ามาเป็นปัญญา ถึงเราจิตจบแล้วก็ตามแต่ครูพูดตลอดเวลาขันธ์ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นคุณต้องอาศัยปัญญาตัวนี้ในการที่จะดำรงชีวิตอยู่เพื่อให้ขันธ์ของคุณมีความสบายเพื่อไม่ให้ขันธ์มันกลับมาขบกัดเรา ถ้าคุณยังเรียกว่าโอ้ฉันสบายแล้วบางคนนะ หลายคนทีเดียวที่เจอจิตจบแล้วฉันสบาย ฉันไม่ต้องทำอะไรฉันจิตจบแล้ว นั่นแหละคือประมาท นะครูบอกได้เลยครูจะบอกให้นะคะครูเนี่ย ตลอดเวลาเตือนตัวเองเสมอว่าต้องไม่ทิ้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 งนะคะเพราะฉะนั้นนะครูก็อยากจะแนะนำแล้วก็นะของท่านอาจารย์พุทธทาสที่ครูเจียงลงให้ทั้งตัวตอนค่ำแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากบางอันครูต้องเก็บเลย นะเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คือครูแปลกใจเหมือนกันพอตัวเองสอนไปสอนไปสอนไปเนี่ย เราสอนไปสอนไปนี่เราเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์พุทธทาสตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็เป็นไปได้เพราะว่าวิชาที่เราสอนเนี่ยมันเป็นวิชาเถรวาทบวกกับ ZEN แล้วก็ในประเทศไทยผู้ที่มีความเข้าใจเรื่อง ZEN อย่างลึกซึ้งเนี่ยก็คือท่านอาจารย์พุทธทาส เพราะว่าท่านแปลคัมภีร์เวยลางและฮวงโปเวยลางคือสังฆปรินายกองค์สุดท้าย ของสาย ZEN องค์ที่33แต่เป็นองค์ที่6ของจีน องค์ที่1คือพระมหากัสสปะ ที่พระเจ้าชูดอกบัวหนึ่งดอกแล้วก็พระมหากัสสปะยิ้มรับทั้ง เนี่ยอรหันต์ทั้งนั้นนะ พระมหากัสสปะเท่านั้นที่เข้าใจ เนี่ยดอกบัวหนึ่งดอกก็คือสภาวะเนี่ยนะ สภาวะเนี่ยของไอ้สิ่งที่มันพูดไม่ได้อกถีกับอกถังที่อาจารย์ใช้คำว่าอกถีอกถังเนี่ยมันพูดไม่ได้มันไม่ได้เป็นภาวะที่มันเนี่ย นะมันเป็นใบ้อ่ะนะคะ ค่ะ สาธุนะคะวันนี้ปั่นจักรยานอยู่ที่บ้านฟังครูไปด้วยอยู่กับจิตว่างได้ชัดเจนมากค่ะกราบขอบพระคุณค่ะเห็นไหมทำอะไรก็ได้ปั่นจักรยานก็ได้ นะแล้วก็ฟังครูไปด้วยอยู่กับจิตว่างไปด้วยเห็นไหมหูก็ฟังกายก็ทำงานนะขันธ์ห้ามันทำงานทั้งหมดนะ อายตนะทั้งหมด <laughs> บางทีก็ทานข้าวกินข้าวอยู่ก็อยู่กับจิตว่างได้มันทำได้หมดเห็นไหมอย่างที่ครูพูดขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็อยู่กับจิตว่างได้ตลอดเพราะฉะนั้นคุณสามารถทำได้ตลอดเวลาปฏิบัติกับครูตอนนี้จิตในออกมาอยู่ข้างนอก กลืนความว่างข้างนอกส่วนจิตนอกก็อยู่ในกายเขาแยกกันสาธุสาธุมันก็ไปรวมนะ พอคุณเข้าถึงความว่างมันก็ไปอยู่มันก็รวมมันสามารถรวมกับความว่างข้างนอกที่เรียกว่ามันต้องเริ่มจากจิตว่างก่อน มันต้องเริ่มจากข้างในที่ว่างก่อน แล้วมันจะเชื่อมต่อกับ รูปนามขันธ์ห้าที่ว่างที่บางทีพอเราอยู่แล้วเรามีความรู้สึกกายหาย กายมันหายเพราะว่าเราอยู่กับความว่างจิตว่างข้างในพอมันไปนะพอญาณมันไปหยั่งลงไปที่กายมันก็เหมือนกายมันไม่มีเลยพอจิตว่าง รูปนามขันธ์ห้าว่าง สรรพสิ่งว่างโลกว่างจักรวาลว่างกลายเป็นมหาสูญญตา จากสุญญตากลายเป็นมหาสุญญตามันว่างหมดเลย นิพพานว่างอย่างยิ่งเห็นไหมนิพพานังปรมังศูนย์อย่างเนี่ยคำนี้มันถึงที่มาของเนี่ยมันว่างหมดเลยเพราะฉะนั้นเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดานะแล้วคุณก็สามารถจริงๆแล้วคุณสามารถมาเชื่อมต่อไอ้ตัวจิตในที่มันก็ว่างเหมือนกันสุดท้ายมันก็ว่างเหมือนกันที่ครูพูดเนี่ยมันไม่ใช่เชื่อมต่อข้างนอกอย่างเดียวมันเชื่อมต่อเข้ามาถึงข้างในที่มันว่างแล้วก็สรรพสิ่งว่างหมดเลย ที่เราเห็นมันเป็นแบบนั้นแต่เราจะเห็นอย่างนั้นตลอดไหมล่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเรายังต้องอยู่กับโลกสมมุตินะฮะเราก็ต้องเข้าใจเมื่ออยู่กับสมมุติเราจะเข้าใจเมื่ออยู่กับวิมุตติเราจะเข้าใจสมมุติและสามารถอยู่กับสมมุติโดยวิมุตติได้โดยที่ข้างในเราวิมุตติได้นะคะค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ เดี๋ยวนะตกลงเมื่อกี้นี้ทุกคนเห็นจิตว่างหมดนะ ชัดไม่ชัดอะไรต่ออะไรทุกคนครูเชื่อว่าวันนี้ที่มาเนี่ย นะ จากจิตว่างที่เราเห็น นะ มันจะเกิดการพัฒนาขึ้นเพราะเรามาอยู่รวมกัน และอย่าลืมว่ามันเป็นการสร้าง เขาเรียกบารมีธรรมร่วมกัน คือความบริสุทธิ์ของธรรมชาติที่นอกจากกลับไปชำระอกุศลวิบากของแต่ละคนแล้วไปชำระอนุสัยกิเลสแล้วมันเป็นการสร้างบารมีธรรมร่วมกัน กำลังมหาศาลเลย เนาะ เราได้สิ่งนี้ที่เป็นกำลังมหาศาล อย่าลืมไปบอกต่อคนอื่นๆนี่คือหน้าที่ของเราที่เราจะตอบแทนพระคุณของพระพุทธเจ้า ที่ครูรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่า บางครั้งท้อนะแรกๆเนี่ยครูสารภาพหรือบางครั้งที่เราเจอแรงกระแทกบางอย่างเราก็ท้อ แต่ภาพที่ครูหนึ่งรับอาสามา กับอันที่สองครูมีความรู้สึกว่าครูได้อริยทรัพย์นี้มาจากพระพุทธเจ้าสิ่งที่ครูต้องทำก็คือการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ด้วยการบอกต่อเพราะนี่คือพระประสงค์ของท่านที่ท่านจะต้องการลื้อสัตว์ขนสัตว์ออกจากสังสารวัฏ ขณะนี้ท่านได้ปรินิพพานไปนานแล้วแต่ท่านยังทิ้งพระสัทธรรม อันเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นพระสัทธรรมเป็นความจริงของธรรมชาติเนี่ยเอาไว้ให้เราได้ศึกษา เมื่อเราศึกษาเข้าถึงความเป็นจริงของธรรมชาติที่พาเราพ้นทุกข์ได้แล้วสิ่งที่เราต้องทำเมื่อทำประโยชน์ตนแล้วทำประโยชน์ท่าน บอกต่อ บอกต่อก็ตอบบอกอย่างระมัดระวังนะคะไม่ใช่ไปยัดเยียดเนี่ยบางคนไปยัดเยียดเนี่ยบางคนส่ง มาบอกครูเนี่ยไปบอกเขาเขาไม่ฟังเอ้าคุณก็ต้องดูตาม้าตาเรือไปบังคับส่งให้เขาส่งไปในห้องเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่พูดเรื่องเที่ยวสนุกสนานกันเราไปส่งธรรมะทุกวันเนี่ยเขาก็เกิดความรำคาญเขาไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้นเราคือตัวเนี้ยบางทีมัน มันก็ต้องมีความเฉลียวฉลาดเนาะที่จะต้องใช้สติปัญญาทางโลกผสมเนี่ยผสมผสานอย่าติดอย่างนี้เขาเรียกติดดีติดดีติดดีนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังระวังนะคะค่ะ นะครูก็ฝากนะคะอ่ะก่อนจะไปถึง session ของคุณแพรอ่ะฟังนิดหนึ่งเมื่อเช้าเปิดแล้วเสียงมันไม่นั่นอ่ะอยู่กับจิตว่างทุกคนนะคะฟังนะด้วยจิตว่างในช่วงนี้ลืมตาฟังนะฟังนะฟังเพลงเมื่อเช้านี่แหละ นะความสุขเล็กๆอยู่กับความสุขเล็กๆในใจฉัน เรามีความสุขนี้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นสุขที่ไม่ต้องสร้างเป็นสุขที่ทุกคนมีอยู่แล้วไม่ต้องสร้างอยู่กับสุข ข้างในแล้วก็ฟังเสียงเราก็มีสุขข้างนอกด้วยทั้งสุขนอกสุขในนะคะค่ะเชิญฟังค่ะอยู่กับจิตว่างนะคะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน I feel little happiness of my heart, of my heart, of my heart. I feel little happiness of my heart. ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน I feel little happiness of my heart, of my heart, of my heart. I feel little happiness of my heart. I feel little happiness of my heart, of my heart, of my heart. I feel little happiness of my heart.
ความสุขเล็กๆในใจฉัน ก็ต้องกราบขอบพระคุณ คุณแม่ชีสันสนีงานนี้เป็นงานที่ท่านทำทิ้งไว้นะคะเป็นมรดกธรรมนะคะ ในเชิงธรรมะบันเทิง นะ เดี๋ยวอีกหน่อยของเราก็จะพัฒนาเอาธรรมะบันเทิงเข้ามามากขึ้น นะคะนะคะก็เดี๋ยวตอบคำถามอีกเล็กน้อยนะคะอยู่กับจิตว่างแล้วหลังจากนั้น หรือที่สุดของจิตว่างจะเป็นอย่างไรครับปฏิบัติอย่างที่ ต่อไปคุณจะรู้ด้วยตัวเองว่าที่สุดของมันคืออะไร ถ้าครูบอกให้คุณถ้าครูบอกถึงที่สุดของมันตอนนี้ครูก็บอกไม่ได้ด้วยเพราะมันบรรยายไม่ได้มันคือดอกบัวหนึ่งดอก <laughs> ที่มันพูดไม่ได้นะอกติกระทังเพราะฉะนั้นคุณต้องไปรับรู้ด้วยตัวเองคุณปฏิบัติไปเถอะเดี๋ยวคุณจะเจอเองมันจะมีอะไรมหัศจรรย์มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต ชีวิตมันจะเปลี่ยนนะ ดีขึ้นนะยังไงก็ทุกข์น้อยลงมีความสุขมากขึ้นแน่นอนนะ ไม่มีใครปฏิบัติแล้วทุกข์มากขึ้นนะ <laughs> นะคะ ครูคะเหมือนตัวเราโปร่งแสงตลอดเวลามันคืออะไรก็นี่ไงเมื่อกี้ครูพูดละทันทีที่คุณเข้าถึงตัวจิตว่างเนี่ย ไอ้จิตว่างนี่มันเป็นญาณปัญญามันจะกลับไปเนี่ยนะมันจะกลับไปมันญาณเนี่ยมันจะหยั่งเข้าไปในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเห็นมันเป็นการมันโปร่งไปหมดมันไม่มีตัวตนไปหมดมันเห็นจากตัวนี้นะเห็นจริงๆนะว่าที่ตัวหายอ่ะมันเป็นไปได้แสดงว่าญาณรู้ญาณเห็นของคุณ มันกำลังมันเยอะแต่ไม่ได้แปลว่าพวกเรากำลังน้อยนะไม่จำเป็นทุกคนนะไม่จำเป็นจำเป็นที่สุดก็คือคุณเข้าถึงตัวนี้ให้ได้ นะแล้วเดี๋ยวมันจบเองนะมันยังไงถ้าคุณเรียกว่าถ้าคุณไม่ทิ้งยังไงก็จบนั่นการเห็นของฝั่งเนี้ย นะมันเป็นเห็นไม่เหมือนกันหรอกแต่ละคนอาจจะเห็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะอย่างครูเนี่ยครูเห็นถึงการแตกดับของร่างกายมันแบบชนิดที่ว่ามันเป็นเหมือนกับร่างกายเราเนี่ยมันเป็นแค่มันเป็นเวฟอะนะเป็นสั่นสะเทือนเนี่ยขณะนี้เราก็ยังเห็นความสั่นสะเทือนของร่างกายเราอยู่อันนี้คือสิ่งที่ฝึกมาแบบนั้นแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเป็นอย่างนั้นสิ่งที่จะต้องเหมือนกันคือคุณต้องเข้าถึงตัวนิพพานตัวนี้ให้ได้เหมือนกันก็ด้วยวิถีที่ครูสอนเนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นนะถูกต้องแล้วที่คุณเห็นตัวที่มันโปร่งเนี่ยนะเพราะว่าคุณเข้าถึงญาณปัญญาตัวนี้เมื่อเข้าถึงญาณปัญญาตัวนี้ต่อไปมันจะพัฒนาเนี่ยเข้าถึงความเป็นที่สุดแห่งทุกข์ได้เลย นะทุกข์แล้วก่อให้เกิดปัญญาแต่ใจอ่อนมากแล้วเกิดการวิตกยิ่งปฏิบัติยิ่งทุกข์มากครับครูคุณปฏิบัติผิดแล้วโทรมาคุยกับครูเพราะปฏิบัติแล้วยิ่งทุกข์เนี่ยคุณต้องปฏิบัติผิดนะโทรมาคุยกับครูเลยครูไม่สามารถตอบคำถามคุณได้ตรงนี้หรือแนะนำคุณได้ตรงนี้เพราะว่าคุณมาแบบชนิดที่ว่าไม่เหมือนคนอื่นเพราะต้องคุยว่ารายละเอียดคืออะไรก่อนหน้านี้ฝึกสมถะมาฟังครูต่อยอดได้ง่ายขันธ์ไม่สามารถมีผลต่อจิตเดิมแท้เลยครับถูกต้องค่ะต่อไปขันธ์มันจะไม่มีผลต่อจิตเลยจิตตัวนี้มันจะหลุดเป็นอิสระนะฮะเป็นที่ที่ปลอดภัยสูงสุดและเป็นอิสระสูงสุด ความทุกข์ใดๆไม่สามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้เลยเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวน้ำไม่มีวันลงไปผสมกับใบบัวได้เลยทุกข์มีอยู่แต่ผู้ทุกข์หามีไม่ ท่ามกลางความทุกข์ก็นิพพานได้คลิปที่51นะคะกลับไปฟังคลิปนั้นถ้าครูจำไม่ผิดมีการประกาศปณิธานของท่านอาจารย์พุทธทาสเรื่องเกี่ยวกับจิตว่างไว้ด้วยนะคะค่ะนะสำหรับเดี๋ยวต่อไปเป็นเซสชั่นที่จะให้คุณแพรมาพูดต่อนะคะ